นี้เราก็เดินทางมาถึงตลาดนะคะ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นตลาดไนท์อยู่ที่อำเภอครบุรีจังหวัดนครราชสีมานะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูบรรยากาศภายในตลาดนะคะ ว่าเขามีอะไรขายบ้างนะคะ ทุกคนทางด้านนี้นะคะ ร้านแรกของเขาก็จะเป็นร้านรองเท้านะคะ ก็จะมีหลายแบบหลายสไตล์นะคะ ให้เราได้เลือกนะคะเขาก็จะมีราคาบอกตามป้ายนะคะ ผักสดเยอะมากๆเลยนะคะสองฝั่งก็จะเป็นผักสดตลอดทางเลยนะคะ ด้านหน้าของเราจะเป็นร้านขนมนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านผักค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านขนมนะคะ ร้านขนมร้านผักต่างๆนะคะ ผักสดเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ด้านหน้าของเราจะเป็นร้านปลาเผานะคะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ มีปลาดุกย่างด้วยค่ะ ก็จะมีเป็นพวกร้านกับข้าวร้านขนมต่างๆนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายผักสดนะคะ เดี๋ยวเรามาทางด้านนี้กันก่อนค่ะ วันนี้เราก็จะมาหาดูปลานะคะ เราจะไปทำปลาเผากันนะคะ เดี๋ยวเรามาแวะซื้อขนมจีนกันก่อนค่ะ มาดูทางด้านนี้กันนะคะ ทางด้านนี้จะเป็นอาหารทะเลค่ะ ก็จะมีเป็นพวกปลาหมึกกุ้ง ก็จะมีแบบอาหารทะเลต่างๆนะคะ เขาจะมีน้ำจิ้มให้เราด้วยนะคะ ฝั่งทางด้านนู้น ก็จะมียำหอยนางรมด้วยนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นหอยแครงนะคะ ก็จะมีอาหารทะเลเยอะแยะเลยค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นปลานะคะ แต่ก็ยังไม่มีปลามานะคะ ก็จะเป็นบ่อเปล่าๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้กันต่อค่ะ ทางด้านนี้จะเป็นร้านผลไม้นะคะ ก็จะมีผลไม้ต่างๆนะคะ ราคาตามป้ายเลยนะคะ ทุกคน ส้มสวยมากๆเลยค่ะ เขาก็จะมีราคาบอกนะคะ มีผลไม้เยอะแยะเลยค่ะ ให้เราได้เลือกเลยนะคะ ร้านผลไม้หลายร้านมากๆเลยค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกร้านขนมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านพิซซ่า ร้านขนม ร้านขนมเค้กนะคะ ขนมเปี๊ยะ ร้านนี้จะเป็นร้านเสื้อผ้านะคะ ร้านผักต่างๆนะคะ ทุกคนก็มีเยอะแยะเลยค่ะ ร้านผัก ทางด้านนี้จะเป็นพวกพริกแกงนะคะ พริกแกงต่างๆนะคะ ก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเดินดูปลากันนะคะ เราเดินจะทั่วตลาดแล้วนะคะ เรายังหาปลาไม่เจอเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้กันค่ะ เรามาเร็วนะคะ มันยังไม่ค่ำนะคะ เขาเป็นตลาดไนท์ตอนเย็นนะคะ ก็จะมีตลาดแบบแม่ค้าบางคนเขาก็ยังไม่มากันนะคะ ก็จะดูแบบแม่ค้าบางตาหน่อยนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกผักสดนะคะ เดี๋ยวปลาเราจะให้น้องสาวไปหาซื้อแล้วกันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูบรรยากาศนะคะ บางร้านเขาก็ยังไม่ตั้งนะคะ แถบนี้ยังไม่มีใครมาเลยค่ะ เรามาเร็วไปนิดนึงนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นอาหารทะเลค่ะ หมูแดดเดียวนะคะ ร้านน้ำตกร้านยำต่างๆนะคะ ก็จะมีร้านหมูด้วยนะคะ ส่วนมากจะเป็นร้านผักสดนะคะ ผักของเขาสวยจริงๆค่ะทุกคน ทางด้านนี้จะเป็นร้านน้ำเต้าหู้นะคะ ข้าวต้มโจ๊กข้าวผัดนะคะ ก็จะมีร้านขายของเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ของกินเยอะแยะเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบตามตลาดนัดก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นร้านขายน้ำขายของกินต่างๆ นานานะคะ อันนี้จะเป็นร้านขนมหวานนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นร้านขายผักค่ะ ผักสดเขาเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ นี่เราก็ได้ซื้อของครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มาทำธุระหรือว่าผ่านไปผ่านมาที่อำเภอคอนบุรีนะคะ ทุกคนก็สามารถแวะมาได้นะคะ ที่ตลาดไนท์อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะคะแล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ